Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมวันนี้วันพุธที่ 5 กันยายนนะผมวันนี้เราก็เขียวกันมาเลย
อ่า
นะเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวขี้ม้าหลายเขียวมากเลยฮะวันพุธวันสดใสนะครับผมเบิกบานแต่เช้าวันนี้ฝนไม่ตกแต่แดดแรงแต่เช้าเลยเมื่อวานนี้ชุ่มฉ่ำแต่วันนี้ร้อนแต่เช้านะครับผม
ไม่แน่ไม่แน่เย็นๆตก
นะ
อ่า
ยังไงก็ฝนก็บอกว่าไม่หายไปไหนหรอก
นะ
เยี่ยมเยียนกันทุกครั้ง
วนอยู่นี่แหละ
นะครับผมวันนี้อยู่กับเราสองคนครับอยู่ผมป๊อกกี้ครับผม
ข่าวไปเลยครับ
ครับผมวันนี้เราก็มีข่าวสารอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะผมวันนี้เรามาข่าวเด่นประจำวันนี้เลยนะสำหรับคุณปีเตอร์วันนี้ครับข่าวปฏิพัฒน์
อ่า อ่ะ วันนี้มีข่าวการย้ายทีม
ตัวนี้เด่นมากเลยว่าเป็นกระแสอยู่ครับผม
ใช่ ก็นี่เลยไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ
ครับ แล้วก็
ได้สโมสรใหม่แล้ว
อดีตเด็กแมนยูด้วย
ใช่ อดีตเด็กลิเวอร์พูลด้วย
<laughs> ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับ ช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้เรียบร้อยแล้วเป็นเวลา1
อืม
ปี
อืม
โดยที่ข่าววงในเนี่ยเผยว่า จะคิดค่าแรงตามจำนวนนัดที่ลง
อืม
แต่ยังไม่มีการยืนยันจากสโมสรนะว่าจริงหรือเปล่า
อืมก็คือแบบว่า
ก็เพราะโอเว่นเนี่ยเจ็บบ่อย
อืม
จาก2 ฤดูกาลหลังสุดเจ็บบ่อยก็เป็นตัวจริงได้ไม่กี่นัด
แต่ก็คือย้ายอยู่สโต๊คเรียบร้อยแล้วแต่จะการันตีตัวจริงหรือเปล่านั้น
ใช่
ไม่แน่ยังไม่รู้เพราะว่าหลายสื่อก็ออกมาแบบว่ามาแซวมาอะไรเหมือนกันนะวันนี้ขนาดโอเว่นนะถ่ายรูปก่อนที่ย้ายไปถ่ายรูปแต่สนับแข้งกับรองเท้าสตาร์ทก็เนี่ยเขาจะเตรียมพร้อมไปย้ายสโมสรใหม่นะแล้วก็มีสื่อบางคนเขาก็เขาเรียกว่าอะไรถ่ายรูปหมอนอย่างเงี้ย
ไม่แน่ยังไม่แน่ อ่ะ อ่า
เสื่อที่เราแบบว่าให้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เตรียมตัวไปนอน
ใช่
<laughs> นั่งสำรองอะไรแบบนี้ก็ไปแซวๆกันไปนะ
ก็ไปเบียดทีที่เขาลงตัวจริงอะไรเงี้ย
นะไม่แน่นะพี่เขาคู่โอเว่นนะ
ไม่แน่
เราต้องรอดู
ตัวเล็กกับตัวสูงคู่กัน
นะต้องรอดูกันไปตัวกลายเป็นตัวเล็กที่มง
อ่า อ่า
ตัวสูงยิง
ตัวสูงจริง
<laughs> โอเคมาที่ข่าวอื่นบ้างครับ
อ่า ข่าวต่อมาก็ อีวานคาสนิก อดีตกองหน้าโบตันก็ได้สโมสรใหม่เหมือนกัน
ครับผม
ก็ไปเล่นอยู่ในเยอรมันอยู่กับไมล์05ด้วยสัญญา1 ปีเหมือนกันเลย
น้องไมค์อยู่น้องไมค์
อ่าใช่
แล้วจากทีมตกชั้นไป
ใช่
นะสำหรับโบตันไม่รู้จะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
อ่า
<laughs> โบตัน ก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม
มีตัวต่อไปไหมครับคุณหา
ต่อมาก็เป็นทางด้านยูเวนตุสก็ได้ปล่อยตัวคอเก้มาร์ติเนส
อืม
มิดฟิลด์ตัวอาภัพของทีมก็ ส่งไปให้ อ่า CFR คูทีมในลีกโรมาเนียยืมใช้งานเป็นเวลา1 ปี อ่า
เจฟาคู ทีนี้ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนี่เจฟาคู
อ่าใช่
ไอ้เจ้าตัวก็มีสิทธิ์เล่นแชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกัน
ใช่
ถือว่าเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาก็อยากเล่นแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันก็เลยต้องปล่อยตัวไปว่า ตำแหน่งตัวจริงในยูเว่ยากมาก
อด
ที่จะได้ลง <laughs> อด
แค่เปียโลคนเดียวก็เต็มแล้ว
<laughs> อดยาวนะ
อดยากเลยแหละ
<laughs> ก็เลยหาความท้าทายใหม่ก็ต้องย้ายไปซะ
อ่า
นะครับผมอ่ะมาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมวันนี้เอาเริ่มที่ข่าวแฉก่อนดีกว่าผมชอบแฉ
ใช่ แฉใครครับ
เอาแล้วเอาที่เอาเริ่มโรนัลโดก่อนดีกว่านะจากที่เมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่โตมากที่ว่าไม่มีความสุขกับมาดริดนะที่สื่อออกมาว่ายิงประตูนะนัดที่ชนะมา
แฉใคร อ่า
3-0 ยิง2ลูกแต่ไม่แสดงความดีใจเลยเจ้าตัวก็หลายสื่อตีมาว่าไม่ได้รางวัลบ้างนะบางคนว่ามีปัญหาเรื่องเงินล่าสุดก็มีหลายทีมยักษ์ใหญ่ทุ่มที่จะซื้อ
อ่า
มีข่าวออกมาล่าสุดครับโรนัลโดก็ทวิตเตอร์นะครับผมออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องสัญญาเลยที่ว่าที่เขาไม่มีความสุขบอกว่ามันเป็นประเด็นที่แบบว่า
อ่า
บอกไม่ได้นะใครๆก็
คือแบบมันยิงเยอะแล้วแบบก็เฉยๆหรือเปล่าแบบมันชินอะไรเงี้ย
ใช่ผมว่าประเด็นของโรนัลโดน่าจะอยู่กันที่ว่าอยากเป็นข่าวมากกว่ามั้ย
อ่า เออประมาณนั้นแหละ
<laughs> นะเพราะโรนัลโดก็ออกทวิตบอกว่าเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ สักครั้งสักวันเดี๋ยวมันก็หายเอง
อ่า
นะเขาบอกว่า
มันก็มีอารมณ์ตีดกันบ้างใช่ไหม
ใช่นะเขาบอกว่าแต่เขารับประกันว่าเขายังไงเขายังอยู่กับมาดริดนะแล้วก็
อืม
เดินหน้าคว้าถ้วยให้กับเรอัลมาดริดต่อไปนะให้แฟนบอลเรอัลมาดริดอย่าไปว่ากังวลอะไรเรื่องนี้เลยนะเขาพร้อมเต็มที่ให้กับสโมสรอยู่แล้วอีกไม่นานเดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะหายไปนะผมก็ไม่รู้กันว่าเรื่องอะไรก็มีเขาเท่านั้นแหละที่รู้นะ
อ่า อ่า
อารมณ์แบบนอยๆหรือว่าอยากจะเป็นข่าวประมาณนั้นนะโรนัลโด
เดี๋ยวสื่อก็เต้าออกมาอีกอ่า
นะ หลายเต้าก็ต้องตามกันต่อไปสำหรับโรนัลโดนะครับว่าจะอะไรยังไงครับผมมาอีกคนนึงนะครับผมคนนี้อันนี้เมื่อวานนี้เบอร์บาตอฟออกมาแฉกุนซือเก่าเฟอร์กี้แล้วทีนี้มาฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างนะเขาก็คือแอนนี่คาโรนะครับผมสื่อก็ออกมาครับว่าแอนนี่คาโรนั้นก็ได้โอกาสนะครับออกมาแฉเบเจอร์บ้าง
อ่า อ่า
ก็ล่าสุดนะผมก็ออกมาพูดว่าเนี่ยทำให้ ที่เขาย้ายมาเวสต์แฮมเนี่ยก็เพราะว่าทางด้านของโรเจอร์เนี่ย ไม่การันตี ตำแหน่งให้เขาแม้กระทั่งตัวสำรองด้วย
อ่า
แล้วก็ทำให้เขาแบบต้องหาทีมใหม่เพื่อที่จะเล่นและเพื่อที่หาโอกาสให้เขาได้ติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาก็อายุอานามแค่23 ปีเองนะแล้วอยู่ดีเขาจะมาเป็นสำรองและอยู่ดีบอกว่ามานั่งสำรองก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณพูดอย่างนี้ทำให้เขาแบบว่าต้องรีบ
ใช่ ต้องรีบหาทีม
พูดอย่างนี้ก็ทำให้เขาแบบเฮ้ยเขาไม่มีความหวังอยู่ในทีมเลยเหรออะไรเงี้ย
หมดแล้วอนาคตเริ่มหมด
พูดอย่างนี้ได้ไงเขาก็เลยต้องรีบหาทีมเลยพูดง่ายว่าเหมือนโรเจอร์แบบว่าไม่ชอบคาโลแบบนี้ไม่มีชื่อในทีมอ่ะพูดง่ายๆทำให้เขาต้องหาทีมใหม่ นะ นี่คือแบบฟังจากปากของคาโลออกมาพูดนะตามที่สื่อแฉออกมานะครับผมใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็คิดแล้วกันนะครับว่าอะไรยังไง
อ่า
นะโอเคเรามาที่ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาที่จะใกล้จะเตะกันแล้วกลางเดือนนี้นะเราแบ่งกลุ่มนะครับผมก็เริ่มข่าวดีเลยก็ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็จะได้ทางด้านของเทพเฟเชอร์นะครับผมจาเรนเฟเชอร์ก็จะได้กลับมา
อ่า
เป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากที่เขามีอาการ ลำไส้อักเสบนะ
อ่า
เจ็บหายไปนานนะผมล่าสุดก็มีชื่อนะครับผมติดใน 25 ขุนพลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยส่งชื่อไปในลุยแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นโชคดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ 25 ขุนพลของแมนยูก็หน้าเดิมๆนะเก่งๆกันทั้งนั้นนะก็มีผู้รักษาประตูก็มี DKR นะครับผมริเลนการ์ด
อันนี้เก่งมากอันนี้เก่งมาก
นะผมแล้วก็มีลิโอมีวีดิตนะครับผมอีแวนนะครับฟิลโจนสมอริงนะครับผม ซินวานะครับผมเอฟล่าแล้วก็บูทเนอร์นะครับผมกองกลางก็จะมีทางด้านของเฟชเชอร์คาริกคอนสโคนิคพาเวล แอนเดอร์สันทอมเคเวอรี่แอนนิโอวาเลเซียหลุยนานี่นี่คนนี้เก่งมากนะแล้วก็มีแอชลียังแลนกิกนะครับผมแล้วก็กองหน้าครับก็มีรูนี่ฟานเพอร์ซี่ทิชาริโตเวลเบกแล้วก็
อ่า
คากาวะ
อืม
น่ากลัวมากกองหน้าเขาแต่ละตัวนะพูดถึง
แต่กลางกับหลังไม่น่ากลัวเลย
<laughs> รู้จักขุนพลแล้วก็ถือว่าโอเคนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ล่าสุดก็ได้จัดการ ส่งรายชื่ออันนี้ส่งไป24ขุนพลนะมี24คนเมื่อกี้แมนยูส่ง25แมนซิตี้ส่ง24นะผมแต่ที่สำคัญก็คือทางด้านของโคโลตูเร่ถูกหั่นชื่อพ้นออกจากทีม ไม่มีชื่อแน่นอนก็ว่ากำลังมีเรื่องอยู่ว่า จะออกจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะเพราะหลายทีมก็จ้องจะซื้อเพราะมีปัญหากับทางด้านของทางด้านของแมนชินี่
อ๋อ มันชินี่ผู้จัดการทีม
ใช่นะครับผมส่วน 24 ขุนพลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีทางด้านของโจฮาร์ทนะครับผมแล้วก็มีทั้งของปักทิริมอนนะครับผมแล้วก็โยฮันเซ่นะครับผมนี่คือผู้รักษาประตูส่ง3คนเลยโอ้โหทำไมส่งเยอะจังแล้วก็กองหลังนะครับก็มี
กลัวเจ็บหรือเปล่า
<laughs> สงสัยโกเจ็บส่งโกตั้ง3ตัวกองหลังก็มีเมกาดิชาร์ดนะครับผมกอมปานีนะครับผมเรคคอร์ดนะครับผมแล้วก็นาสซิกนะครับผมนี่คือใครอะผมไม่รู้จักนาสเนี่ย ตรงหลังคนเนี้ย
เยาวชนหรือเปล่า
ผมก็ไม่ จากพี่ออ๋อมาใหม่อ๋อ
อ๋อ อ๋อนักเตะใหม่
โอเค อ๋อรู้จักแล้วแล้วก็มี <laughs> ซาบาเลต้า <laughs> แล้วก็ซาบาเลต้านะครับผมแล้วก็ดักลาสไมคอนนะครับผมแล้วก็
ชื่อมีคุณเลย
อาเกลริชี่นะครับผมแล้วก็มีโคลารอฟนะครับผมแล้วก็กองกลางผมก็มีกาเซียนะครับผมแจ็ครอดเวลนะครับผมแกเรตแบรี่นะครับผมยายาตูเล่เจมมิลเนอร์นะครับผมนัสลี่ดาบิดซิลบาแล้วก็สกอตซิงแคร์ส่วนกองหน้าก็มีเซโก้ครับกูนังเกโลเตเบสบาโลเตลลี่แล้วก็ กุยเดตติ <laughs> คือใคร <laughs> คนสุดท้ายเนี่ยแหละ ก็ดูเอาแล้วใครเป็นแมนซิตี้คงรู้จักนะครับผม
เดี๋ยวได้เห็นหน้าเดี๋ยวคงรู้จักแหละ นะ
แล้วก็มาที่ฝั่งแชมป์เก่าครับโอ้ยสุดยอดมากทีมนี้ครับเชลซีนะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์เก่าแล้วก็จะป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ
อ่า <laughs>
<laughs> ก็ล่าสุดครับส่
เดี๋ยวเจออาถรรพ์เดี๋ยวเจออาถรรพ์
ง22นักเตะที่ส่งน้อยสุดเลย22คนเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือหั่นชื่อทางด้านของมารูด้านะครับผมแล้วก็ คิราริโอเนี่ยพ้นออกจากทีมมาไม่มีชื่อติดใน22ขุนพลนะครับผม
เดี๋ยวมารูด้าจะไปลีกจีน
แล้วก็22นักเตะของเชลซีครับก็มีทั้งของปีเตอร์เช็คนะครับผมอีวานโนวิชแอชลีย์โกครับหลุยนะครับผมแล้วก็โรเมอูนะครับผมรามิเรสแฟรงค์แลมพาร์ดตอเรสฮวนมาต้าออสการ์นะครับโอบิมิเกลครับผมวิเตอร์โมเสสนะครับผมอาซาร์ครับปาโลเฟเรรามาโกมารินรอสเทิร์นบูเดนิสเตอร์ริดแกรี่เคฮิลจอห์นเทอร์รี่ เซซ่าอัปปิโกต้านะครับผมแล้วก็ไรอันเบอร์ทาแล้วก็ลูคัสเปียซอนดูจากขุนพลแล้วครับโคตรเทพอ่ะ
เทพตรงไหน
ดูจากขุนพลแล้วสุดยอด ประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้ออกหน้าตาเลยนะครับเนี่ย
อย่างมากเลย
โอเค
ไม่ได้ออกตาอย่างมาก
เอามาที่ข่าวไทยบ้างนะครับผมแล้วก็พูดถึงข่าวไทยก็นี่ครับวินนี่เชฟเฟอร์นะครับผมก็ประกาศ 25 ขุนพลนะครับผมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาวนะครับผมที่จะเตะกันในวันที่ 12 กันยายนนี้นะครับผมที่สำคัญคือไม่มีแข้งฉลามชนกับบางกอกกล๊าสเพราะว่า 2 ทีมนี้เขาจะเตะ ฟุตบอลโตโยต้าครับวันที่ 11 กันนะครับผมเขาเลื่อนมาว่าทีมของชลบุรีเขาต้องแข่งในศึก AFC ครับนะครับผมก็ทำให้ 2 ทีมนี้ไม่มีชื่อในการอุ่นเครื่อง ในครั้งนี้นะผมก็ 25 ขุนพลของทีมชาติไทยนะผมก็ประกอบไปด้วยนะครับผมจาก บุรีรัมย์ก็มีศิวรักษ์นะครับผมธีราธรสุชาวแอนโทนีนะครับผมจักรพันธ์นะผมจีรวัฒน์ สุริยาดอมไทยสงฆ์นะผมนี่คือจากบุรีรัมย์โอ้โหเกือบทั้งทีมนะมีแอนโทนีติดด้วยแล้วก็จากเมืองทองครับก็มีกวินนะครับผมดัสกรนะผมพิชิตพงษ์เฉยฉิวปิยพลบรรเทาพานุพงษ์วงศาแล้วก็วีรวุฒิกายเหยมแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานี่จากเมืองทองนะครับผมสองทีมนี้ก็พอดีแต่ทีมชาติไทยพอแล้ว
ก็ยึดสองทีมนี้ก็ได้แล้วทีมชาติไทยทีมอื่นไม่ต้องแล้ว
นะครับ ยังไม่ต้องแล้วก็ทีมอื่นครับก็อินซีเพิ่มหน่วยก็มีธนาชนะบุตรนะครับผมกับสุรชาติสารีทีมนะครับผมแล้วก็ราชบุรี FC ครับนี่ทีมนี้แรงก็มีติด2คนนะผมก็มีประหยัดบุญญากับรัตนะเพ็งอาภรณ์นะครับผมแล้วก็ BC เทโลมีติด2คนครับคือปักสมัครราชกับณัฐพงศ์ ณัฐพรนะครับผมพี่โอ๊ตณัฐพรพลิตนะครับผมแล้วก็ส่วนอาร์มี่มีติด1คนครับเป็นผู้สนับสนุนคือโกศินทร์เหมบุตรนะครับผมตัวฟอร์มดีคนนี้แล้วก็วัวชนมีติด1คนครับหน้าเดิมครับเกียรติเขียวสมบัตินะครับผมแล้วก็ จากพัทยาก็มีนิเวศสิริวงศ์นะครับ1คนแล้วก็จากจินิฟูสมุทรสงครามก็เป็นนภัสนะครับผมกองหน้าแล้วก็จากชัยนาทก็1คนครับสุมัญญาภูริสายนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดก็จะรายงานตัวนะครับผมวันเที่ยงวันนี้ นะครับวันที่10วันนี้ที่10ป่ะ
วันนี้5
วันที่5เฮ้ยผมไม่รู้ ผมก็งงเลยเฮ้ยผมเล่น
รีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหนเปล่า
ก็รายงานตัวที่10นะครับผมที่โรงแรมนะครับผม โรงแรมอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วก็จะทำการอุ่นเครื่องในวันที่12กันยายนนี้นะครับผมที่สนามศุภชลาศัยยังไงก็ไปให้กำลังใจกันด้วยเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับผมนี่คือแมตช์อุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับเจอกับทีมชาติลาวนะยังไงก็ว่ากันว่าธีรศิลป์ก็ออกมาพูดแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดว่าอยากให้ทีมชาติไทยเนี่ย เตะกับทีมแบบ แข็งแกร่งหน่อยอ่ะใหญ่ๆนะเพราะว่าถ้าอุ่นเครื่องกับทีมอ่อนอ่ะมันไม่ได้อะไรอ่ะไม่ได้ประสบการณ์ไม่ได้อะไรทุกอย่างเลยคืออุ่นไปก็เท่านั้นอยากให้หาทีมเก่งๆทีมอะไรก็ได้ที่มาอุ่นเครื่องกับไทยเพราะว่ามันจะได้หาประสบการณ์ไปด้วยจ้ะเขาพูดถูกนะ
ใช่
ก็หาแต่อ่อนๆมาเราก็ชนะวันยังค่ำวันยังค่ำก็เป็นอย่างเงี้ย
ชนะพอไปแข่งจริงก็แพ้
ใช่ใช่
ก็จบ
แต่ลาวนี่ไม่อ่อนนะทุกวันนี้เขาจะเทียบเท่าเราแล้ว
ทุกวันนี้จะแซงแล้ว
จะแซงไปแล้ว
จะแซงแล้ว
นะเราต้อง ตีตื้นขึ้นมาให้ได้นะครับผม ปิดท้ายที่โตโยต้าลีกครับวันนี้ครับโปรแกรมนะครับผมก็6 โมงนะผมก็มีทางด้านของราชบุรีมิตรผลพบกับทางด้านของวัวชนยูไนเต็ดนะครับผม1 ทุ่มก็มีบุรีรัมย์พบ BC เทโรครับบิ๊กแมตช์นะครับผมแล้วก็1 ทุ่มเช่นกันบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับบางกอกกล๊าสพบชลบุรี FC นะครับผมแล้วก็1 ทุ่ม 45ครับ SCG เมืองทองพบกับ TOT SC ครับผมนี่ก็รอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะสนุกแล้วล่ะครับสำหรับโตโยต้าลีกครับ ถือว่า ใครเป็นแฟนทีมไหนก็ตามเชียร์กันได้นะครับผมตามเวลาที่บอกไปนะครับผมพรุ่งนี้เราก็จะรายงานสกอร์อัปเดตของโตโยต้าลีกครับแล้วก็ข่าวสารดีๆมาให้ทราบเช่นเคยครับผมพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball Live
ไล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump. You really